เอาอีกแล้วครับคุณผู้ชมผ่านจากคลิปเมื่อเช้ามาไม่กี่ชั่วโมงก็ได้มีข้อมูลหลุดออกมาใหม่อีกแล้วสำหรับตัวละครใหม่ที่จะเข้าในเซิร์ฟเวอร์จีนในเดือนหน้าเนี่ยจะตกมาเป็นของเจ้าตัวเกริวกันชูปตัวนี้นะและข้อมูลใหม่ที่หลุดออกมาเนี่ยจะเป็นไปทางด้านของเรื่องรายละเอียดสกิลต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆและการมาของตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ฟื้นฟู meta ให้กับทีมปีศาจอีกด้วยนะคุณผู้ชมยังไงถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะรับชมคลิปวิดีโอนี้อยากจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารแบบเต็มๆก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Mobile ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะมาต่อเนื่องจากคลิปเมื่อเช้าเลยนะครับที่ผมนั้นได้ทำการ spoil ตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้าในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อในเดือนหน้าพฤศจิกายนนี้นั่นก็คือเจ้าตัวเกริวกันชูปตัวนี้และก็ต้องบอกเลยว่าโอกาสมาคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเป๊ะๆแล้วนะเพราะว่าณปัจจุบันตอนนี้เท่าที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยมันมีรายละเอียดข้อมูลสกิลออกมาให้เราได้รับชมกันอีกด้วยซึ่งรายละเอียดสกิลตรงนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเพราะมันจะกลับมาทำให้ meta ของทีมปีศาจนั้นฟื้นฟูขึ้นมาจากจุดต่ำสุดเพื่อที่จะก้าวขึ้นมาจุดสูงสุดนั่นเองและการที่ผมบอกว่ามันจะขึ้นมาจุดสูงสุดเนี่ยก็ไม่ได้โอเวอร์เลยนะเพราะว่าตัวละครใหม่อย่างเจ้าเกริวกันชูปตัวนี้ที่ผมนำรูปมาแปะให้ดูเนี่ยมันมีรายละเอียดของ core skill ใหม่ด้วยครับคุณผู้ชมโอ้โหปรบมือสิฮะจะรออะไรแม่เอฟเฟกไม่ต้องนะเดี๋ยวตบเอาเองนะคือรอมันนานมากๆและในสุดท้ายนี้มันก็เอาเข้ามาจริงๆจากปกติแล้วถ้าใครเล่นทีมปีศาจเนี่ยจะต้องใช้ core ของเกโลเกโลไปตลอดนะแต่มาวันนี้ไม่ใช่จากเกริวกันชูปจะมาฟื้นฟูให้กับทีมปีศาจนั่นก็คือ core skill ใหม่สุดแข็งแกร่งนั่นเองเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปเริ่มดูรายละเอียดสกิลเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้ผมหน่อยเนื่องจากผมเองก็ไปนั่งหาข้อมูลนั่งเทียบข้อมูลต่างๆนานาแล้วก็นั่งแปลเนี่ยค่อนข้างนานอยู่พอสมควรอีกทั้งผมเองก็กลัวข้อมูลจะผิดก็เลยนั่งเทียบตั้งแต่ชื่อตัวละครรายละเอียดของ
Okay.
core skill ที่ว่ามันพิมพ์มาเนี่ยตรงกันหรือเปล่าโอ้โหบอกเลยว่าเช็คอย่างละเอียดยังไงก็กดไลค์ให้หน่อยละกันนะถือว่าเป็นค่าเหนื่อยเรามาเริ่มดูสกิลแรกกันเลยดีกว่านั่นก็คือการโจมตีปกติใส่เป้าหมายรายเดี่ยวพร้อมยังสามารถลดค่าพลังโจมตีของฝั่งศัตรูลงไปอีก
Okay.
สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างถาวรนี่แค่สกิลที่หนึ่งนะก็ถือว่ามีประโยชน์ต่อทีมมากๆแล้วก็รูปแบบสกิลก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวบาคุซันร่างปีศาจเลยที่ว่าเวลามันโจมตีธรรมดาไปแล้วหรือทำการ ulti เนี่ยมันก็จะทำการลดค่าพลังโจมตีของฝั่งศัตรูนั่นเองแต่เกริวมันจะดีหน่อยนั่นก็คือลดถาวรไปเลยส่วนเจ้าตัวบาคุซันร่างปีศาจเนี่ยจะลดแค่สองรอบเท่านั้นส่วนข้อเสียของเจ้าเกริวเนี่ยมันไม่มี damage นะสำหรับสกิลที่หนึ่งคือมันจะทำการลดพลังโจมตีของฝั่งตรงข้ามเฉยๆต่อมาสกิลที่สองสำหรับสกิลนี้เนี่ยมันจะทำการโจมตีใส่ศัตรูทั้งทีมด้วยห้า combo damage ที่มันจะทำได้เนี่ยจะอยู่ที่ แปด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐาน อีกทั้งสกิลนี้ยังสามารถบล็อกลูกไฟฝั่งศัตรูลงไปเลยจำนวนสองลูกต่อหนึ่ง turn และเท่านั้นยังไม่หมดเจ้าตัวเกริวยังสามารถสุ่มฝั่งศัตรูเพื่อไม่ให้ทำการไล่โจมตีสวนกลับมาได้อีกด้วยนะบอกเลยว่าสกิลนี้แม่งโคตรดีฮะคุณผู้ชมไอเรื่องการบล็อกลูกไฟเนี่ยอันนี้มีแน่นอนอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ และแถมมันยังบล็อกลูกไฟได้ทั้งหมดสองลูกด้วยทั้งที่ตัวละครของมันเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ธรรมดาแต่เป็นร่างสองส่วนเจ้าตัวคิงเนี่ยมันจะเป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวกอันนี้ก็ต้องขอแก้ข่าวที่พูดผิดไปเมื่อกี้ด้วยนะครับเนื่องจากตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยรูปหลุดมันยังไม่ได้ออกมาซึ่งตอนนี้มันจะมีรูปหลุดออกมาใหม่นั่นก็คือเจ้าตัวเกริวกันชูพร้อมกับโลโก้ระดับ เอส เอส อาร์ บวกแล้วมันทำเอาผมตกใจมากๆตรงที่ว่าตัวละครเกริวกันชูมันเป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวกแล้วมี core skill อีกด้วยเพราะฉะนั้นผมคาดเดาได้เลยว่าสกิลพิเศษอันที่สี่ของเจ้าตัวเกริวเนี่ยจะไม่มีอย่างแน่นอนเหตุผลก็เพราะว่ามันมี core skill มาขั้นกลางนั่นเองยังไงก็อธิบายจบแล้วเดี๋ยวไปต่อกันเลยนะแล้วถ้าเราอัพอุปกรณ์เฉพาะสามดาวเนี่ยคาดว่าน่าจะบล็อกลูกไฟสามลูกนะครับจำนวนหนึ่งรอบเหมือนกับเจ้าตัว King เอส เอส อาร์ บวกนั่นแหละแต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดเลยนั่นก็คือมันจะห้ามไม่ให้ฝั่งศัตรูทำการไล่โจมตีสวนกลับได้ด้วยนะคุณผู้ชมในส่วนนี้เท่าที่ผมแปลมาเนี่ยมันบอกว่าสามตัวนะยังไงในส่วนนี้ก็ดูไว้เป็นคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าบางสกิลบางข้อความเนี่ยผมอาจจะแปลมาผิดซึ่งถ้าใครเก่งภาษาจีนก็สามารถแปลได้นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวรายละเอียดของ core skill เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะต้องช่วยกันแปลแล้วแหละเนื่องจากหัวสมองเท่าที่ผมแปลมาเนี่ยแม่งโคตรงงฮะคุณผู้ชมและเดี๋ยวเรามาต่อกันในสกิล passive ที่สามกันเลยดีกว่าสำหรับสกิล passive ของเจ้าตัวเกริวกันชูปร่างสองเนี่ยคือถ้าหากเจ้าตัวเกริวโดนโจมตีเลือดลดเหลือหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยเจ้าตัวเกริวกันชูปจะยังไม่ตายภายในสามรอบแรกนะและยังไร้ปราศจาก damage ได้อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยโอ้โหบอกเลยว่าดีสุดๆครับสำหรับเจ้าตัวเกริวร่างสองเหมือนกับคอนเซปต์ของเขาแบบเป๊ะๆเลยนะนั่นก็คือการปราบปรามการไล่โจมตีสองจะเป็นการปิดกั้นพลังงานสามจะเป็นแกนกลางที่ไม่ยอมแพ้โอ้โห passive คือไม่ตายด้วยนะต้องบอกเลยว่าสุดจริงๆฮะสำหรับ passive skill อันใหม่ของเจ้าตัวเกริวกันชูปร่างที่สองต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่รายละเอียดสกิลที่วุ่นวายกันเหลือเกินนะนั่นก็คือ core skill ซึ่ง core skill ขั้นต้นเนี่ยอาจจะแบบซับซ้อนนิดนึงนะฮะเท่าที่ผมแปลมามันบอกว่าหลังจากการกระทำของเจ้าตัวเกริวเนี่ยมันจะมอบเปอร์เซ็นต์สุขภาพพลังสูงสุดให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ต่ำที่สุดแล้วก็สถานะนี้เนี่ยจะไม่สามารถทำลายได้ภายในสองครั้งก็ถ้าใครเก่งภาษาจีนรบกวนช่วยแปลหน่อยละกันนะเพราะเท่าที่ผมแปลมาแม่งแบบงงมากอะสำหรับสกิล core ขั้นต้นอารมณ์เหมือนกับแบบว่าเออจะให้เพื่อนเป็นอมตะหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ชัวร์นะเพราะจุดเด่นของเขาหลักๆเลยนั่นก็คือแกนกลางที่ไม่ยอมแพ้อาจจะมอบโล่ให้เพื่อนไม่ตายภายในสองรอบแรกก็เป็นได้ส่วนเอฟเฟกต์หลักขั้นสูงเนี่ยมันจะทำการมอบลูกไฟหรือมอบพลังงานทั้งหมดสามลูกในทุกๆรอบนะและก็ยังทำการจัดส่งฟรีสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลานาน อันนี้ก็แปลมางงเหมือนกัน คือต้องขอพูดจากใจเลยว่าผมพยายามแปลแล้วนะ แต่มันได้อย่างนี้จริงๆอ่ะคุณผู้ชมยังไงก็ต้องขออภัยจริงๆนะในเรื่อง core skill เดี๋ยวถ้าหากตัวละครมันเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราได้รับชมกันอย่างแน่นอนแล้วก็รายละเอียดสกิลเนี่ยอาจจะชัดเจนมากขึ้นว่าสรุปแล้ว
Okay.
core skill ของเขาเนี่ยมีดีอะไรบ้าง ส่วนรายละเอียดสกิลอื่นเนี่ยก็น่าจะเข้าใจดีนะอย่างเช่นโจมตีปกติไม่มี damage ทำให้ฝั่งศัตรูนั้นโดนลด damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสกิลที่สองก็โจมตีหมู่ทั้งทีมด้วยห้า combo damage จะอยู่ที่ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะมากๆนะแล้วก็ยังทำการบล็อกลูกไฟทั้งหมดสองลูกในหนึ่งรอบอีกทั้งยังสามารถไม่ให้ศัตรูนั้นทำการไล่โจมตีได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเอามาแก้ทางพวกตัวละครที่ไล่โจมตีได้ดีอยู่พอสมควรอย่างเช่นหมาของจักรพรรดิเด็กร่างสองอันนี้น่าจะมีผลเหมือนกันส่วนโดรนของเจ้าตัวคิงก็น่าจะมีผลเหมือนกันนะเพราะว่าสองตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะนับเป็นสถานะการไล่โจมตีนะฮะคุณผู้ชมส่วนกีกี้ลูกน้องโบลอสเนี่ยจะไม่ใช่การไล่โจมตีนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะไม่โดนผลกระทบอะไรใดๆเลยแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่โดนผลกระทบไปเต็มๆนั่นก็คือเจ้าตัวด้วงร่าง
Okay.
SSR บวกเพราะเวลามัน ulti ไปแล้วเนี่ยมันจะเข้าสู่โหมดบ้าคลั่งซึ่งมันจะทำการไล่โจมตีฝั่งศัตรูด้วย damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก damage ขั้นต้นเป็นจำนวนสองครั้งถ้าหากโดน skill ของเจ้าตัวเกริวไปเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าไล่โจมตีไม่ได้นะจ๊ะส่วนพวกตัวละครอื่นๆที่ไล่โจมตีอย่างเช่นเจ้าตัวเกลวินตัวยุงแดง SSR เนี่ยก็น่าจะมีผลกระทบเช่นเดียวกันก็ถือว่าการมาของเขาเป็นประโยชน์ต่อทีมปีศาจอย่างมากเลยนะและที่สำคัญคือมันมี core skill ใหม่ด้วยเดี๋ยวยังไงเดือนหน้าเจอกันแน่นอนฮะสำหรับเจ้าตัวเกริวกันชูปซึ่งคาดว่าผมน่าจะได้ไม่ยากนะเพราะว่าดวงผมมันดีซะเหลือเกินเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับข้อมูลเนี่ยอาจจะมีตกหล่นผิดพลาดไปบ้างยังไงก็ต้องกราบขอโทษกันอีกหนึ่งรอบด้วยใครที่เก่งภาษาจีนแบบเก่งสุดๆเนี่ยสามารถไปแปลกันได้แล้วก็มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นตรงนี้ด้วยนะจ๊ะยังไงก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด
Okay.
Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน